เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Idle Chop Miner นักตัดไม้กับขุดเหมืองนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเราจะต้องทำการตัดไม้นะครับเพื่อเก็บเงิน แล้วก็ยังต้องขุดเหมืองอีกนะครับ มีอะไรให้ทำนี่หลายอย่างจริงๆ โอเคนะครับผมไปะกดแท็บกันเลย นี่ก็คือการอัปเกรด โอ้โห คนตัดไม้2คนต่อไปนะครับ ให้กดด้านล่างเพื่อทำการขุดเหมืองงั้นล่ะเนี่ยผมเราต้องทำการใช้กะหล่ำปีในการขุด <laughs> นี่ดูสิโอ้โห มีเวลาให้เราประมาณ 14 วินาทีเอ้ยสมบัติโอ้โหอะไรวะเนี่ยเปิดดูสิโอ้โห รูปปั้นแฟรงเกนสไตน์นะครับค่อยๆขุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเราจะต้องหลบระเบิดหรือเปล่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมาทางนี้ เสียว ลูกตุ้มเอ้าระเบิดครับผมปะโถ ได้เงินมา70นะครับเอาละตอนนี้ก็กลับมาที่ด้านบนกันอีกรอบหนึ่งโอ้นี่ก็คือ wood chopping ตัดไม้แล้วก็ได้เงินเยอะขึ้น ดูสิครับได้ครั้งละอะไรเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหกระตุกเหลือเกินขอปิดเน็ตแป๊บหนึ่งเอาเป็นว่าตอนนี้ก็มา ลงไปขุดเหมืองกันอีกรอบได้ไหมเอ่ยนี่ก็คืออะไรเอ่ยเพิ่มเวลาในการขุดแร่งั้นเหรอ150 เหรียญนี่กลายเป็น21 วินะครับอัพอีกที่22 วิครับผมแล้วก็ด้านขวานะครับได้แร่มากขึ้น 3% เอาละตอนนี้ก็ขุดดินลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหค่อนข้างจะกระตุกกันเลยทีเดียวไหวหรือเปล่าเอ่ยการเล่นแบบนี้เอาละยังได้อยู่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดด้านล่างนี่แร่หายไปไหนหมดเอียงมาทางนี้นั่นแหละปั๊บปั๊บ ได้เงินเยอะอยู่ขอขุดมาแบบนี้นะครับกลิ้งลงไปฟึบหลบระเบิดกันหน่อยปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันติดไหลลงมา โอ้ยหมดเวลาครับผมปะโถได้185นะครับเอาละสำหรับตอนนี้ก็ขอทำการอัปเกรดอะไรดีด้านขวานี่ออฟไลน์แล้วก็ได้เงินเรามาเพิ่มคนขุดกันเถอะเอ้าเงินไม่พอนี่หว่าตัดไม้แล้วก็เพิ่มเงิน ปึ๊บโอเคนะครับถ้าเรากดเองก็ได้นะครับดูสิ 0.6 อะไรสักอย่างแม่เงินยังน้อยอยู่เอาละสำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาออกจากเกมแล้วก็กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งเพื่อความลื่นไหลในการเล่นเดี๋ยวผมอัปเกรดการตัดไม้นี่คืออะไรโอ้โหคอลเลกชันของหายากนะครับนี่อุปกรณ์แบบนี้ก็มีเอาละขุดแร่แบบลื่นไหลกันดีกว่าฟรึบฟรึบเดี๋ยวผมอย่างพริ้วอย่างพริ้วฮึบฮึบฮึบนี่เอาแร่ทองนั่นแหละเฮ้ยตรงนี้สมบัติพิเศษยอดเยี่ยมโอ้โหข้างล่างนี่มีแร่พิเศษ41ตรงนี้ดิตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ไหลมาทางนี้โอ้โหหมดเวลา 291 นี่ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเน้นการตัดไม้นะครับเพื่อเก็บเงินหรือว่าจะเน้นการขุดแร่กันก่อนเดี๋ยวผมเพิ่มเวลานี่เป็นไงตรงนี้ด้วยด้านขวาแล้วก็ลงไปขุดแร่กันต่อปรืดปรืดปรืดมาด้วยความลื่นไหล โอ้โหมีเวลาโคตรเยอะ แม่เยอะตรงไหนรีบๆเร็วเข้าโอ้ยมันติดโอ้โหเส้นทางค่อนข้างจะ ลำบากครับผมว้า164แย่จริงๆเอาละเล่นกันต่ออัปเกรดอุ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ นี่คืออะไรขุดได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับนี่อัพไปด้วยก็มีให้อัพอยู่ประมาณเท่านี้มาเลยครับปึ๊บปึ๊บมาลงไปเร็วเข้าฟืบ นี่มีแหลกๆนิดนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งตายเร็วสิเอาละมีเวลา24วิ นี่เลยครับช่วงเวลาการเก็บเงินที่มาเราต้องลงไปลึกๆนี่การเก็บเงินจะได้รวดเร็วนะครับผมโอ้โหด้านขวานี่หน้ามาจริงๆลงต่อลงต่อ ฮึบฮึบฮึบไหลไปทางนี้ นั่นแหละแล้วก็มาทางนี้กันต่อเหลือเวลาอีก6วิ เฮ้ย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 355ใช้ได้อยู่เอาละขอทำการอัพการตัดไม้เพื่อได้เงินที่เยอะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมาเพิ่มจำนวนของคนตัดไม้นะครับให้เยอะกว่านี้มาเก็บตังค์กันต่อฟืบฟืบเฮ้ยลงไปสิแม่ติดขัดอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นเกือบระเบิดตุ้มตาม นี่นะครับ42อุ้ยตรงนี้ดิ ยังผ่านมาได้อยู่ ยังคงผ่านได้อยู่อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกแม่มากระตุกอะไรช่วงนี้วะเนี่ยโอ้โหโอ้โหกระตุกขนาดนี้ดิแทบไม่ต้องจะเล่นเฮ้ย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 เก็บเงินกองนี้เก็บเงินกองนี้นั่นแหละป๊าบโอ้โหกระตุกร้ายแรงเหลือเกินคราวนี้แม่หมดเวลาครับผมแบบนี้ เรียบร้อยเข้าเกมใหม่มาเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้มาตอนนี้นะครับเราจะรีบเก็บเงินโดยการคลิกแล้วก็จะเพิ่มนี่นะครับคนตัดไม้คนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยอ๋อฝั่งนี้ครับผมโอ้โห รู้สึกว่ายังมีให้เรานี่ทำการอัปเกรดอีกเยอะแยะอย่างแน่นอน มารอไปก่อนนะครับโอ้โหแป๊บๆนี่300อะไรกว่านี่อัพด้านบนนี่ได้เงินเยอะกันด้วยป่ะแล้วก็ระหว่างที่รอไปขุดดินไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดด้านบนเพิ่ม เก็บเงินด้านบนก็ถือว่ารวดเร็วเหมือนกันนะครับปึ๊บ2จุดอ้าวจะบอกว่า25 เมตรแล้วก็ระเบิดตายได้มา159อัปเกรด ตรงนี้นะครับลงกันต่อนี่นะครับปื๊ดปื๊ดเฮ้ยลงไปสิโอ้โห เสียเวลาไปตั้งหลายวิเฮ้ยตานี้นี่แย่เหลือเกินลงไปให้ลึกเลยดีกว่า มาเฮ้ยตรงนี้มีหอยมีหอย ลงทางนี้ฟืบปลอดภัยเอ้ยระเบิด มาปึ๊บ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 นี่ ตรงนี้เยอะเฮ้ยระวังอ้าว300มาเราจะมาอัพอะไรกันเพิ่มดีตรงนี้ไปก่อนการตัดไม้เพิ่มเงินเอาละคราวนี้นะครับได้เงินมาเท่าไหร่นี่เราก็จะใช้ในการขุดเหมืองตั้งเป้าเอาไว้เฮ้ยติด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 นี่ครับผมเฮ้ยอย่าติดสิ แม่สงสัยต้องอัพการขุดที่ดีขึ้นเอ้า121โอ้ดูสิแป๊บเดียวก็700กว่านะครับมาตรงนี้ก็ขอทำการอัพ speed นี้อีกทีนึงดูสิ speed ในการขุดดีขึ้นหรือเปล่าดีขึ้นอยู่ดีขึ้นอยู่โอ้โหรวดเร็วว่องไว ไปทางนี้ปึ๊บปึ๊บ อย่าติดอย่าติดอุ้ยระเบิดนี่ครับผมปึ๊บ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  ได้อยู่โอ้โหด้านนี้ต้องกลิ้งมาแล้วเอ้ยโดนอีก249เอาละขอทำการอัพเอาเฮ้ยกดผิดเฮ้ยลงมาเฉยไม่เป็นไรลองดูซิว่าถ้าเราแบบว่าดิ่งลงไปเยอะๆนี่จะเป็นยังไงเอ่ยฟึบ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 อย่าติดอย่าติดเยอะอย่าติดเยอะเอ้ยติดอะไรเนี่ยเอ้าโอ้โหโอ้โห กระตุกอีกแล้วแม่กระตุกเป็นช่วงๆแล้วดูสิครับตอนนี้เฮ้ยโอ้โห เอ้าระเบิดตายออฟไลน์แล้วก็ได้เงินมา40นะครับ อย่างน้อยครับผมตอนนี้ก็ขอทำการอัพเวลาในการขุดนี่หลายๆที่ปึ๊บปึ๊บได้มาประมาณ28วิ ได้อยู่ได้อยู่ตั้ง28วิน่าจะลงไปได้ลึก เราต้องลงด้วยความไม่ประมาทนะครับโอเค25เมตรกันแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทางไหนดีทางนี้ทางนี้ เฮ้ยโอ้โหตายแน่มานี่มานี่นั่นแหละ เฮ้ยไปผิดทางนี่ลงมาเยอะๆดูสิจะลงมาได้ถึงไหนเอ่ย แม่ด้านล่างนี่อยากจะได้กล่อง เพราะฉะนั้นเลือกเส้นทางให้ดี นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โห อย่างพริ้วเดี๋ยวก่อนเอ้าเฮ้ยผิดทางกันอีกแล้วเฮ้ยชึบปืดปืดปืดต้องไม่รีบต้องไม่รีบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหลไปทางนี้ ค่อยๆขุด ระหว่างทางแบบนี้นี่สามารถไปได้กันรัวๆ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยมาทางนี้เอ้ยเบสกอร์คราวนี้นี่มาไกลกว่าเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงอ้าวตอนนี้ก็อัพการขุดที่ว่องไวไปขุดกันต่อว่องไวไหมล่ะเพื่อน ว่องไวไม่พอต้องห้ามประมาทแล้วก็ต้องตาดูให้ดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านซ้ายฮึบออกขวาหน่อยนั่นแหละเพื่อน โอเคลงอยู่50เมตร นี่เบสกอร์ไปแล้วเพื่อนเฮ้ยของดีของดี ลงมาลึกๆเนี่ยผมด้านล่างนี่มีของเทพครับผมเอ้ยเวลาหมดได้500เอาละขอทำการเพิ่มเวลากันหน่อยฟึบฟึบ แล้วก็นี่แหละครับลงมาลั่วๆ หรือเวลาที่มากขึ้นจะต้องช่วยให้เรานี่เก็บสมบัติได้อย่างแน่นอนโอ้โห การกระตุกมันกลับมาอีกแล้ว ขอเอาใหม่แล้วกัน ขอเล่นกันอีกรอบนึง ฟึบฟึบไหนดูสิ ราคา โอ้โห ราคาดีขึ้น การอัพนี่เพิ่มตังค์จริงๆด้วย เฮ้ยระเบิดระเบิดนะมาดิมาดิหลบมาด้านนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห เสียว เสียว มา 11 อันนี้ก็ก้อนละเท่าไหร่เอ่ย ไม่รู้ ไม่รู้ ลงไปก่อน อีก 5 วิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ โอ้โห ได้เงินโคตรเยอะ ราคาเพิ่ม ปึ๊บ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  ลงกันต่อ โอ้โห ก้อนละ 13 เป็นไง นี่ไม่ใช่ก้อนใหญ่นะ ถ้าก้อนใหญ่นี่ได้เยอะกว่านี้ เอาละรีบๆลง โอ้โห โอ้โห แทบไม่ได้เก็บสักก้อน นี่ 52 โอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แม่ผสมรูปแบบนะครับ ทั้ง2รูปแบบกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้หรือว่าการขุดแร่นะครับผม ใครที่ชอบทั้ง2ทางนะครับ ยังไงก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย อย่าลืมนะครับ มาลองขุดแร่แล้วก็ตัดไม้กันเถอะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเอง โอ้โห ได้ 600 กันเลยทีเดียว ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ